นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบ211 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กิน211ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เทศบาลตำบลเมืองขุขันธ์จัดโครงการ เทศกาลรับลมชมไฟสวนพระยาไกลไหว้หลักเมือง เพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี กระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ค่ะ ที่สวนพญาไกลภักดีศรีนครลำดวน เทศบาลตำบลเมืองขุขันธ์อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนายพงธรจันทร์สวัสดิ์นายอำเภอขุขันธ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการ เทศกาลรับชม ชมไฟสวนพระยาไกลไหว้หลักเมืองครั้งที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2565 นางณัฐนันท์จันทร์สวัสดิ์นายกกิ่งกาชาดอำเภอร่วมเป็นเกียรติในพิธี มีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นให้การต้อนรับ นายสืบสวัสดิ์สืบสายพรม นายกเทศมนตรีตำบลเมืองขุขันธ์กล่าวรายงาน ซึ่งงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29-31 ธันวาคม 2565 โดยมีกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ การประดับโคมไฟตกแต่งมากกว่า 1,000 ดวง และไฟแฟนซีต่างๆ ภายในงาน กิจกรรมการแสดงวงดนตรีโฟกซองของวงแป้งแอนเฟลนและวง 22 การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปประธานและคณะกรรมการจัดงานทำพิธีไหว้สักการะศาลหลักเมือง และอนุสาวรีย์พญาไก่ภักดีศรีนครลำดวน นายสืบสวัสดิ์สืบสายพรหมนายกเทศมนตรีตำบลเมืองขุขันธ์กล่าวค่ะว่า งานเทศกาลรับลมชมไฟสวนพระยาไกลไหว้หลักเมืองครั้งที่ 4 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่ ได้ร่วมกิจกรรมสักการะบูชาศาลหลักเมือง และกราบไหว้ขอพรอนุสาวรีย์พญาไกลภักดีหรือตากระจาเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เที่ยวอย่างสนุกสนานรื่นเริง หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เริ่มคลี่คลายลงค่ะ อุณหภูมิลดฮวบอีกบนยอดภูต่ำสุด 14 องศาเซลเซียส หยุดยาวเทศกาลปีใหม่วันแรกนักท่องเที่ยวกว่า 3,000 คน แห่ขึ้นสัมผัสอากาศหนาวบนผามออีแดงคึกคัก อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารงดเก็บค่าธรรมเนียม เป็นของขวัญปีใหม่ในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 และวันที่ 1 มกราคม 2566 ค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ค่ะ สถานีอุตุนิยมวิทยาศรีสะเกษรายงานสภาพอากาศมาว่า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมประเทศไทยทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงบนเทือกเขาพนมดงรักชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาพระวิหารอากาศเย็นถึงหนาวบนจุดชมวิวผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอุณหภูมิลดลงเหลือ 14 องศาเซลเซียสหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันแรกนักท่องเที่ยวกว่า 3,000 คนแห่ขึ้นชมทิวทัศน์สัมผัสอากาศที่หนาวเย็นชมตะวันขึ้น3แผ่นดินชมภาพแกะสลักนูนต่ำสถูปคู่และปราสาทดนตวนซึ่งเป็นภาพประวัติศาสตร์โบราณสถานที่ทรงคุณค่านายวีรชัยกำลังงามหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเปิดเผยค่ะว่าเป็นโอกาสที่ดีเนื่องจากช่วงนี้อากาศกลับมาหนาวเย็นในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอเชิญนักท่องเที่ยวมาชมทิวทัศน์ตะวันขึ้น3แผ่นดินสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นบนจุดชมวิวผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารงดเก็บค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 และวันที่ 1 มกราคม 2566 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แก่นักท่องเที่ยวให้ได้เที่ยวอย่างมีความสุขค่ะ ด้านแม่ทัพภาคที่ 2 ประกอบพิธีบวงสรวงและวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนโรงเรียนบ้านโนนแดงโนนม่วงอำเภออุทุมพรพิสัยค่ะ เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านโนนแดงโนนม่วง ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษพลโทสวราชแสงผล แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานในพิธีบวงสรวงและวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนหลังใหม่ โดยมีนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพันเอกบุญเสริมบุญบำรุง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 16 และผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่ 1 พันเอกณศรีอินทร์รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 และรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี นายสลาวุธทรงโฉม นายอำเภออุทุมพรพิสัย นายสว่างดวงอาจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัย หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานและประชาชน ให้การต้อนรับ และร่วมในพิธีบวงสรวงและวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนโรงเรียนบ้านโนนแดงโนนม่วง ทั้งนี้เพื่อให้โรงเรียนบ้านโนนแดงโนนม่วงได้มีอาคารถาวรที่มีมาตรฐานในการเรียนการสอนของนักเรียน หลังจากนั้นพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 และนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพันเอกบุญเสริมบุญบำรุงผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 16 และผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่ 1 พันเอกณศรีอินทร์รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 และรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีก็ได้ร่วมการมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้จำนวน2หลังและมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนแดงโนนม่วงด้วยนายสราวุธทรงโฉมนายอำเภออุทุมพรพิสัยกล่าวค่ะว่าโรงเรียนบ้านโนนแดงโนนม่วงเป็นโรงเรียนขนาดเล็กปัจจุบันมีเด็กนักเรียนจำนวน 36 คนมีครูจำนวน 6 คนซึ่งอาคารหลังเก่ามีสภาพชำรุดเสียหายและประสบกับปัญหาอุทกภัยมาตลอดดังนั้นคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชนจึงได้ประชุมมีมติร่วมกันให้ดำเนินการจัดสร้างอาคารเรียนหลังใหม่โดยได้รับความอุปถัมภ์จากมูลนิธิบุญพระศาสนาสงเคราะห์มีพระอาจารย์ดร.พระมหาติ่งเป็นประธานดำเนินการก่อสร้างและมีคุณพัชกรจันธรรมบริษัท PJ Construction จำกัดและคุณณัฐพงษ์ชมพูบริษัท KN Corporation จำกัดเป็นผู้อุปถัมภ์การก่อสร้างและได้รับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปเป็นอาคารเรียนคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 ชั้นกว้าง 9 เมตรยาว 54 เมตรเสาเข็มตอกแล้วจำนวน 58 ต้นถมดินสูงจากระดับพื้นเดิม 3 เมตรมีห้องเรียนจำนวน 12 ห้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างและพัฒนาวัสดุอุปกรณ์ห้องเรียนพิเศษจำนวน 10 ล้านบาทใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง 1 ปี 8 เดือนค่ะ และนายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษค่ะรับมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติผู้อุทิศตนขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมท้องถิ่นจากกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ค่ะณ ห้องประชุมศรีพฤกษ์เทศวนชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมให้แก่นายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษก่อนการประชุมคณะกรรมการจังหวัดศรีสะเกษและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 12/2565 โดยมีนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ร่วมในพิธีนายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการจัดทำเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติให้แก่คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยและประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดโดยนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นผู้ลงนามเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้อุทิศตนและให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมท้องถิ่นและของชาติด้วยดีเสมอมาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ซุนเฮงพลาซ่า ห้างสรรพสินค้าที่อยู่คู่คนศรีสะเกษพบสินค้าราคาถูกใกล้บ้านคุณ โทร 045-620-530-4 หันษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หันษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 085-495-0835
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขนเป็นเวลา 30 นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ Baby ลดพุงลดโลก